ทอดมันหมูเด้งทำยังไงอ่ะมาดูสิครับว่าหวานอยู่แล้ว <laughs> มีถั่วไหม <laughs> โอ้โหหอมมากเนี่ยหอมมากจะบอกให้เลยนะเมื่อกี้จะพูดว่าหมูสับแต่ หมูแดงนะครับโอ้โหเราจะได้หลายชิ้นเลย สวัสดีครับผมมาพบกับอาจารย์ปีเตอร์อีกแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้อาจารย์จะสอนอะไรแบบพิเศษมากเลย ทอดมันหมูเด้งทำยังไงอ่ะมาดูสิครับก็สิ่งแรกที่เราต้องมีพริกแกงเผ็ดครับผมพริกแกงเผ็ดภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่าThai red chili paste ชอบนะครับชอบอยู่แล้วเพราะว่าชอบกินผัดพริกแกงแกงหมูพริกแกงไก่กินได้หมดนะครับหมูเด้งนะครับก็เราจะใช้ นี่ขีดหนึ่งนะครับ100 กรัมครับผม100 grams of the Thai chili paste and หมูเด้ง5ขีดครับผมก็ 500 กรัม น้ำปลานะครับเราจะใช้เพียงแค่1ช้อนโต๊ะครับผม just one spoonful นะครับแต่ น้ำตาลนะครับ sugar clear sugar เราเรียกว่า white sugar ครับผมก็ใช้ไม่เยอะหรอกแค่2ช้อนเองนะครับ เพราะว่าหวานอยู่แล้ว <laughs> ก็ไข่ไก่ฟองหนึ่งครับอ่ะแล้วแป้งมันเราใช้ น่าจะ8ช้อนนะครับก็แล้วแต่ใช้เยอะกว่านิดหน่อยก็ได้ไม่ซีเรียสหรอกมันจะอร่อยเหมือนกันอ่ะแล้ว มีถั่วไหม <laughs> มีถั่วไหม <laughs> เราจะใช้ถั่วฝักยาวนะครับวัตถุดิบสุดท้ายนะครับใบมะกรูดครับผมโอเคอันนี้ล้างแล้ว อ่ะเริ่มเลยครับ โอเค process แรกนะครับถั่วฝักยาวล้างแล้วคือเราจะหั่นนะครับหั่นเราเรียกว่าไม่ใช่คัดนะครับคัดแปลว่าตัดใช่ไหมหั่นคือ chop นะครับแต่เราจะตัดมันเล็กๆระวังนิ้วนะ โอเค อ่ะ เรียบร้อย ต่อไปนะครับ เทใส่นี่ก่อนเพราะว่าเราจะรวมทุกอย่างครับผม We're gonna put everything together and mix everything together นั้นก็ไม่ว่าเราจะใส่อะไร ก่อนก็ไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าสุดท้ายก็ we mix it all together อยู่แล้วโอเคใบมะกรูดนะครับ เราจะเอามาเรียงกัน แบบนี้แล้วเราจะพับครึ่งครับผม พับครึ่งแล้วตัดเล็กๆอันนี้ก็จะต้องตัดเล็กเลยนะอันนี้คือวิธีการจะจับมีดแบบนี้ใช่ไหมแล้วจะไม่ยกไม่แบบนี้ อันนี้จะอยู่ดีๆนะขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง โอ้แต่ปัญหาคือมีดไม่คมนะครับยอมเปลี่ยนมีดอ่ะกลับมาแล้วครับโอเคเราจะพัก จับแน่นๆเลยนะ แน่นๆ โอ้โห หอมมากเนี่ย หอมมากจะบอกให้เลยนะ หอมภาษาอังกฤษ smells good, really good smell. โอเค ถั่วฝักยาวเรียบร้อย ใบมะกรูดเรียบร้อย โอเค ต่อไปนะครับ จะใส่หมูแดงนะครับ เมื่อกี้จะพูดว่าหมูสับแต่ หมูแดงนะครับ มันจะนิ่มกว่าเยอะ โอเค โอเค โอ้ย ชอบเลยนะ ชอบ ต่อไปนะครับ โอ้ พริกแกงเผ็ด มีหอมด้วยไอ้ พริกแกงเผ็ด เอ้ย เอ้ย เริ่มดีแล้ว น้ำตาลทรายเลยนะ โอเค น้ำตาล sugar เว้ย แอะ แล้วสุดท้ายนะครับ แป้งครับผม โอเค แล้วก็บางคนจะชอบใช้ช้อนแบบ คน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 แต่ว่า I like to use my hand. I like to use my hand. ทำไมชอบใช้มือนะครับ ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ น่าจะชอบเลอะเทอะ แต่มันจะ mix เยอะกว่าเนี่ย เราจะผสมได้ อันนี้สิ่งที่เราทำที่บ้านง่ายๆนะ ถ้าเราซื้อวัตถุดิบก็ทุกคนจะทำได้ แค่ของทอดเนาะ not difficult โอเค คิดว่า อันนั้นก็ mix แล้วนะครับ mix แล้วหลังจากนี้อาจารย์จะล้างมือแป๊บเดียว โอเคครับผมน้ำมันร้อนแล้ว อ่ะ มาดิ สองก็สองช้อนเนี้ยแบบนี้ เอาง่ายๆเนี่ย มันไม่ต้องสวยงาม เพราะว่าเราไม่ได้เปิดร้านอาหารแค่กินเองที่บ้านเนาะ เราคงจะพักนิดนึง โอเค เชิญเลย ว้าว โอ้โห เริ่มน่ากินแล้ว นั่นแหละ สี่ชิ้นแล้ว โอ้โห เราจะได้หลายชิ้นเลย กินคนเดียวไม่หมดนะ ไม่ไหว โอ้ยสีเริ่มเปลี่ยนแล้ว เนี่ยเห็นไหมสีจะออกแบบเค็มๆเนี่ย ชิ้นก็โคตรใหญ่เลย จะกินคนเดียวไม่ไหวทำไมชอบทำทอดมัน เพราะว่าหนึ่งก็ชอบกิน สองเราจะเอามือมันลงขยำเลย เป็นสิ่งที่เราต้องจับเนี่ย มันเริ่มใหม่แล้วเพราะ I speak to you <laughs> ไม่ได้โฟกัสนั้นก็จบแล้วครับผม มาดูสิโอ้น่ากินน่ากินน่ากิน โอเคจบแล้วนะครับ พร้อมที่จะกินแล้ว อ่ะฝีมืออาจารย์เป็นยังไง โอ้โห อร่อยมากครับ ไม่เผ็ดเกินไป ไม่เค็มไม่จืดแบบ กำลังอร่อยเลย โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาดูวันนี้นะครับ อร่อยจริงๆนะครับ อร่อยจริงๆ ถ้าชอบวิดีโอนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผม และอีกอย่างหนึ่งนะครับแล้วถ้าชอบอย่าลองเอาไปทำกันดูนะครับ แล้วเราพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไป ขอบคุณครับ